สวัสดีครับ หลังจากที่ นอย เบื่อ stream มินิโวนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ไม่มีเกมเล่นเลย นะครับ ไม่มีเกมเล่นจริงจังพายุก็มา ได้แค่นอน นะครับ ได้แค่นอน อ้าวเบื่อ เบื่อมากๆเลย สำหรับใครที่ มีเกมในมือถือหรือว่าใน PC แนะนำก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แค่นี้แหละ ผมจะ ไปนอนแล้ว เพราะว่า อดนอนมา2 วัน หลังจากที่ เซ็งกับ เรื่องเมื่อวานซืน กลายเป็นว่า ผมแม่ง ทำหนักอยู่คนเดียว ไหนจะฟาร์มเหล็กคืนให้พี่ท็อปไหนจะ หาภูเขาไฟ อันนั่งก็ ค่อนข้างยากลำบาก นะครับ ก็ ไว้ผมอาการดีขึ้นผมจะกลับมา stream มินิแล้วกันช่วงนี้ก็อาจจะหาเกมอื่น stream ไปก่อน ไปละ